น้อยเรียนอยู่ม.5 ช่วงนี้เธอปิดเทอม พี่สาว ก็เลยโทรให้น้อย ลงไปหาเธอที่กรุงเทพ เพราะตอนนี้ เธอกำลังจะคลอดลูก อยากให้น้อยนั้น ไปช่วยดูแล ลูก ให้กับเธอ เพราะเธอยังดูแลลูกไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ ให้น้อยไปช่วยก็ยังดี กว่าดูแลลูกคนเดียว เพราะสามีเธอนั้นก็ทำแต่งาน ไม่ค่อยมีเวลา น้อยเมื่อรับโทรศัพท์จากนิดพี่สาวของเธอแล้ว เธอก็เตรียมเก็บเสื้อผ้าลงกระเป๋า เตรียมออกเดินทางมุ่งหน้าสู่กรุงเทพทันที เธอคิดว่าไปอยู่ที่กรุงเทพ คงจะมีที่เที่ยว ปิดเทอมแล้วไม่ได้ไปไหนเลย ไปดูแลหลานก็ยังดี กว่าอยู่ที่บ้าน ไม่มีงานทำเลย อีกอย่างพี่สาวก็ไม่ใช่ให้อยู่ดูแลเฉยๆ พี่สาวยังให้เงินเธออีกด้วย หลังจากนั้น นั่งรถมาจนถึงตอนเย็น หลายชั่วโมงเหมือนกันและแล้วก็มาถึงหมอชิด เธอก็เลยโทรหาพี่สาวให้ออกมารับ ส่วนพี่สาวของเธอนั้นท้องโตขนาดนั้น ก็เลยโทรบอกสามีของเธอ ว่าเลิกงานแล้วให้ไปรับน้องสาวมาที่บ้านด้วย น้อย ยังไม่ได้เจอหน้าพี่เขยเลยตั้งแต่แต่งงานกัน ตอนที่แต่งงานกัน เขาก็จัดงานกันที่กรุงเทพ น้อยไม่ได้ลงมาด้วยมีแต่พ่อแม่เท่านั้นที่ลงมา งานแต่งของพี่สาว สักพักหนึ่งก็มีเบอร์โทรแปลกๆโทรมาหาเธอ เมื่อเธอรับสายจึงรู้ว่า เป็นเบอร์พี่เขยของเธอ เธอก็เลยบอกว่าเธอนั่งรออยู่ตรงมุมไหน สักพักพี่เขยก็เดินมาหา น้อยมองเห็นพี่เขยแล้วทีแรก ก็คิดว่าเขาเป็นดาราเชียวแหละ พี่เขยของน้อยดูหล่อมาก เมื่อเขาเดินมาถึงน้อยเขาก็เลยถามว่า ใช่น้อยหรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ พี่โยหรือเปล่าคะใช่จ้า ถ้างั้นปะกลับบ้านดีกว่า พี่เพิ่งเลิกงาน ค่ะพี่โย จากนั้นพี่โยก็หิ้วกระเป๋าให้กับน้อย แล้วก็พาน้อยเดินไปที่รถของเขา น้อยนั่งเคียงข้างมากับพี่เขย ในใจแอบคิดว่า พี่สาวของน้อยได้สามีหล่ออะไรขนาดนี้ ชักจะอิจฉาแล้วสิ นั่งรถไปก็แอบมองพี่เขยไปเรื่อย โย เมื่อเห็นน้อยเงียบๆเขาก็เลยถามน้อยไปว่า อ้าวน้อยเจ้าแม่อยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ล่ะ ก็ แล้วแต่พี่นิดค่ะ แต่ตอนนี้ น้อยปิดเทอมแล้วค่ะ เหรอถ้างั้นก็อยู่ได้นานสิ ค่ะ ถ้าน้อยไม่คิดถึงบ้าน น้อยพูดติดตลก อะไรกัน เพิ่งมาจะคิดถึงบ้านแล้วเหรอ เปล่าค่ะ น้อยพูดถึง ถ้าอยู่นานไปนะคะ พี่เขยก็เลยหัวเราะ เวลาที่เขาหัวเราะ ก็ยังดูหล่อเหลา น้อยคิดในใจว่า นี่ถ้าเป็นแฟนน้อย น้อยก็คงจะห่วงเอาการทีเดียวแหละ การแต่งตัวของพี่เขยดู smart มาก เอ๊ะ นี่เขาไปทำงาน ไม่มีสาวๆ แอบกุ๊กกิ๊กเขาหรือนี่ น้อยนึกในใจ กำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่ พี่เขยก็เลยถามอีกว่า เออนี่น้อย น้อยอยู่ม.อะไรแล้วล่ะม.5 ค่ะพี่โย เหรอ เป็นสาวเต็มตัวแล้วนี่ อีกปีเดียวก็จบม.6 แล้ว ลงมาอยู่ที่นี่กับพวกพี่ไหม มาดูแลน้อง ช่วยพี่สาวเธอด้วย น้อยขอคิดดูก่อนค่ะ เอ อยู่ตั้งม.5 แล้ว มีแฟนแล้วเหรอ ยังหรอกค่ะพี่โย ใช่เหรอ หน้าตาน่ารักออกขนาดนี้ เป็นไปได้เหรอ ไม่มีแฟน น้อยยิ้มเขินเมื่อได้ยินพี่เขยของเธอ ชมต่อหน้าต่อตา พี่โยคะ น้อยยังไม่ได้สนใจเรื่องแฟนหรอกค่ะ น้อยคิดว่าเรียนให้จบซะก่อน อ๋อ งั้นเหรอ ดีมากจ้า ถ้าเธอทำได้แบบนั้น ก็ดีมากเลย พี่สนับสนุนนะ ขอบคุณค่ะ ว่าแต่พี่โยเธอ พี่นิด อยู่บ้าน เลี้ยงดูลูก พี่โยไปทำงานคนเดียว ไม่มีสาวๆ แอบแซวพี่โยเหรอคะ โยยิ้ม แล้วก็บอกกับน้อยว่า มันก็มีบ้างแหละนะ แต่พี่ก็ไม่สนใจหรอก จริงเหรอ น้อยแอบแซวพี่เขย ทั้งสองก็เลยหัวเราะกัน เออ แล้วพี่นิดน่ะ จะคลอดวันไหนเหรอพี่โย หมอ ก็นัดอีก 2-3 วันนี่แหละ แต่ก็ไม่แน่ อาจจะคลอดก่อนหรือหลังก็เป็นได้ แล้วน้อย จะเลี้ยงเด็กเป็นเหรอ ไม่เป็นหรอกค่ะ แต่ก็จะช่วยๆกันไปงั้นแหละ ดีกว่าไม่ช่วยนะคะ แล้วทั้งสองก็มาถึงบ้าน โยหิ้วกระเป๋าให้กับน้องเมียของเขา แล้วก็เดินนำหน้าน้อยเข้าไปในบ้าน โอ้ บ้านพี่โยนี่ น่าอยู่มากๆเลยนะคะ น่าอยู่ก็มาอยู่ซะสิ นิดน่ะเขายิ่งเหงาอยู่ เวลาพี่ไปทำงาน มาแล้วเหรอ น้อย มาแล้วค่ะพี่นิด โอ้โห ท้องโต อีกไม่นานแล้ว น้อยก็จะได้เห็นหน้าหลาน ดีใจจังเลยค่ะ หมอบอกว่าผู้หญิงหรือผู้ชายคะ หมอบอกว่าเป็นผู้หญิงจ้า เหรอ ดีค่ะ เป็นผู้หญิงแหละดี โย พาน้อย ไปพักที่ห้องสิ นิดลุกไม่ไหวหรอกนะ ได้จ้า ปะน้อย พี่จะพาไปดูห้องพัก จากนั้นน้อยก็เดินตามหลัง โยพี่เขยของเธอ ไปในห้องที่พวกเขาจัดเตรียมเอาไว้ นี่น้อย ห้องของเธอ มันอาจจะคับแคบไปหน่อยนะ ไม่แคบหรอกค่ะพี่โย น้อยอยู่ได้ ดีออก ดีกว่าห้องที่บ้านของน้อยอีก เหรอ ถ้างั้นก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าซะ จะได้ออกไปกินข้าวกัน ค่ะพี่โย จากนั้น น้อยก็อาบน้ำ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จ น้อยก็เปลี่ยนชุด แล้วก็ออกมาข้างนอก หาพี่สาวกับพี่เขยของเธอ น้อย เดี๋ยวไปยกกับข้าว ช่วยกันกับพี่โยนะ ค่ะพี่นิด น้อยกับโยไปช่วยกันยกกับข้าว เพราะนิดนั้นท้องโตมาก เดินไปไหนก็ลำบาก มาค่ะ พี่นิด น้อยช่วย น้อยไปยุงนิดไปที่โต๊ะอาหาร แล้วก็นั่งทานข้าวด้วยกัน หลังจากทานข้าวเสร็จ น้อยก็เลยบอกกับนิดว่า พี่นิดคะ พรุ่งนี้ เดี๋ยว พี่นิดจะออกไปหาหมอหรือเปล่าคะ ยังหรอก เมื่อคืนนี้แหละ ทำไมเหรอ น้อย จะไปซื้อของใช้นะคะ ลืมเอาครีมมาด้วย อ้าวเหรอ งั้นพรุ่งนี้ เป็นวันหยุดของโยนี่ โย พาน้อยไปหน่อยนะคะ ได้ครับ จะไปตอนกี่โมงล่ะ น้อย ก็ 8-9 โมงละค่ะพี่โย งานได้ พี่ตื่นแล้วล่ะตอนนั้น ถ้างั้น น้อยไปพักผ่อนก่อนนะคะ ได้จ้า จากนั้นน้อยก็เข้าห้องของเธอไปพักผ่อน ส่วนโยนั้น ก็พาภรรยาของเขาก็ไปพักผ่อนเช่นกัน รุ่งเช้า หลังจากที่ตื่นมาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเสร็จ ทานข้าวเสร็จเรียบร้อย โยก็ตื่นมาทานข้าวพร้อมกัน น้อยเตรียมตัวจะออกไปซื้อของ อ้าวน้อย เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วค่ะ ถ้างั้นไปกันเถอะ นี่น้อย เดี๋ยว ซื้อนมสดมาให้พี่หน่อยนะ พี่โย บอกน้อยด้วยนะ ได้จ้า จากนั้นทั้งสอง พี่สาวกับน้องเมียก็นั่งรถออกไปด้วยกัน ขณะที่นั่งรถไปด้วยกันนั้น น้อยก็เลยถามพี่โยไปว่า พี่โยคะ พี่กับพี่นิดน่ะ ทำเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเลยนะคะ ใช่ พวกพี่น่ะทำแต่งาน เวลาเลิกมา ต่างคนก็ต่างเหนื่อย นิดก็ท้องโตมากแล้ว นั่นแหละ น้อยสงสารพี่นิดนะคะ สงสารทำไมล่ะ ก็เขาท้อง ที่จริง น้อยน่าจะสงสารพี่นะ สงสารพี่ทำไมเหรอคะ ก็เวลาพี่เลิกกลับมาน่ะ อยากจะกอดหอมเมียก็ไม่ได้ทำ ทำไมล่ะคะ ก็นิดเขารำคาญพี่น่ะสิ ตั้งแต่เขาท้องมา เขาก็รู้สึกหงุดหงิด ส่วนพี่ก็ได้แต่ทำใจ อ้าว ทำไมพี่นิดเป็นแบบนั้นล่ะ มันอาจจะเป็นช่วงตอนท้องก็ได้ แต่ก็ไม่น่าจะรำคาญหงุดหงิดสามีเลยนะคะ ก็ใช่น่ะสิ บางครั้ง พี่ก็อยากจะออกไปแสวงหา ข้างนอกซะให้เข็ด อย่านะคะพี่โย ทำไมล่ะ เธอไม่เป็นผู้ชาย เธอไม่รู้หรอก ว่าผู้ชายน่ะ เขาต้องการอะไร เดี๋ยวพอพี่นิดคลอด เดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะ ก็จะกลับมาเหมือนเดิม กว่าลูกจะโต โอ้ย พี่น่ะ คงไม่ไหวหรอก อ้าว ถ้าพี่โยไม่ไหว แล้วพี่โยจะทำยังไงล่ะคะ พี่ก็อยากจะไปหากินหาอยู่ข้างนอกบ้าง อย่านะพี่โย เดี๋ยวน้อยบอกพี่นิดนะ ถ้าน้อยไม่อยากให้พี่ออกไป น้อยก็ช่วยพี่หน่อยได้ไหมล่ะ ช่วยพี่ยังไงเหรอคะ น้อยเองก็ไร้เดียงสา ไม่รู้ซะด้วยสิ ว่าพี่เขยนั้นหมายถึงอะไรที่เขาให้ช่วยนะ ก็ช่วย แทนพี่สาวของเธอไงล่ะ พี่โย ทำไมพี่พูดแบบนี้ ถ้าพี่นิดมาได้ยินเข้า พี่นิดจะเสียใจนะคะ เสียใจก็จะทำไงล่ะ ก็เขาไม่ให้พี่ใกล้เองนี่ โดนนิดโดนหน่อยก็หงุดหงิด แต่น้อยก็เห็นพี่นิดพูดดีๆกับพี่อยู่นะ เขาก็พูดดีต่อหน้า น้อยนั่นแหละ พ่ออยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2พี่อยากจะเจาะแจ๊ะบ้าง เขาก็รำคาญ เขาก็นอนหันหลังให้พี่ โถ น่าสงสารจริงๆ พี่เขยของน้อย ถ้าสงสารพี่ ก็ช่วยพี่นะ นะน้อยนะ พี่โย หนูยังไม่เคยเรื่องแบบนี้เลยนะ จะมาให้หนูช่วยยังไง อันที่จริงแล้ว น้อยคิดในใจว่า พี่เขยน่ะหล่อมาก ถูกสเปคน้อยซะจริงๆ แต่ เธอจะกล้าหักหลังพี่สาวของเธออย่างนั้นเหรอ น้อย เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ ถ้าน้อยไม่เคย เดี๋ยวพี่จะสอนให้เอง ว่าไงล่ะ ตกลงไหม เดี๋ยวพี่มีรางวัลให้ด้วยนะ รางวัลอะไรเหรอคะ ก็น้อยอยากได้อะไรล่ะ เอ๊ะ น้อยอยากได้ทองน่ะ พี่หาให้น้อยได้ไหม อันที่จริงแล้ว น้อยก็พูดไปลอยๆอย่างนั้นแหละ ว่าอยากได้ทอง แต่เมื่อเธอพูดไปแล้ว พี่เขยเธอก็ยิ้ม และบอกกับเธอว่า ได้สิ เธอจะเอาเท่าไหร่ล่ะ1 บาท 2 บาท พี่ใกล้หนูจริงๆเหรอคะ จริงสิ ถ้าเธอช่วยพี่ ถ้างั้น น้อยขอ1 บาทนะคะ ได้ แต่เธอห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกพี่สาวของเธอนะ ได้ค่ะ ถ้างั้น เดี๋ยวพี่จะพาน้อยไป ที่น้อยมีความสุข น้อยแอบเขินอยู่ในใจ เมื่อพี่เขยของเธอ พูดจาแทะเล็มเธอแบบนี้ จากนั้น โยก็พาน้อย ไปสถานที่แห่งหนึ่ง สถานที่แห่งนั้นก็คือ พวกที่เขาพากิ๊กหรือพาชู้ มาหาความสุขกันนั่นเอง น้อยแอบใจหวั่นๆกลัวอยู่เหมือนกัน ใจหนึ่งก็กลัวพี่สาวจะจับได้ แต่อีกใจหนึ่ง ก็อยากจะลองดูว่า มันจะเป็นยังไง เมื่อเธอเจอคนที่ถูกใจแล้ว เธอก็อยากลองดูบ้าง เอาวะ มาถึงขนาดนี้แล้ว ทองก็จะได้ตั้งบาทหนึ่ง กลัวอะไรกันวะ น้อยคิดในใจ จากนั้นพี่เขยของเธอ ก็สอนบทแสดงความรัก กับน้อย อย่างชนิดที่ว่า น้อยนั้นไม่อาจจะลืมเลือนได้เลย น้อย ทีแรกก็กลัวๆอยู่เหมือนกัน แต่พอพี่เขยบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอก ทำตัวสบายๆ ตามที่พี่เขยของเธอบอก และแล้ว น้อยกับพี่เขยก็มีความสุขกันค่ะ หลังจากเสร็จภารกิจแล้ว น้อยกับพี่เขยก็ทำตัวเนียน ซื้อของเสร็จก็ขับรถกลับบ้าน โยบอกกับน้องเมียว่า ให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ แล้วเรื่องทองนั้น เดี๋ยวเขาจะแอบซื้อมาให้ น้อยรับปาก เพราะเธอคิดว่า เธออยู่กับพี่เขยแล้ว เธอมีความสุข และพวกเขาทั้งสอง ก็แอบคบกัน เจาะแจ๊กันอยู่เรื่อยๆ ตลอดเวลาเมื่อมีโอกาส